จัดหนักมังงะ by JOOKKUI ภูมิใจเสนอ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องแรกที่ผมได้มานะครับผมก็เลยตามเรื่องอื่นด้วย นะฮะเรื่องนี้ชื่อว่า เรือนรกศพคืนชีพเคยรีวิวไปแล้วเมื่อนานมาก นะฮะเมื่อแรกๆนะครับแต่ว่า เป็นรีวิวที่แบบว่าสั้นไปหน่อยนะฮะ <laughs> ก็วันนี้ก็เลยเอามาอีกครั้งนะครับเนี่ยฮะ เรือผวาครับผมเรือนรกศพคืนชีพนะครับหรือภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่ามอโยโนะยูริคาโกะอะไรประมาณนี้นะฮะโดยที่เนื้อเรื่องเนี่ยทุกคนเนี่ย เป็นเด็ก โตขึ้นมาหน่อยจากเกาะเมื่อกี้ฮะเป็นแบบว่าน่าจะเป็นม.ปลายแล้วมั้งน่าจะเป็นเด็กม.ปลาย นะครับไปทัศนศึกษาโดยขึ้นเรือสำราญไปฮะเรือใหญ่มากเรือแบบว่าเรือ8ชั้นมีชั้นใต้ดินอยู่3นะฮะเป็นทั้งหมด11ชั้นได้ นะครับแล้วก็อยู่ดีเนี่ย ก็มีการฆาตกรรมเกิดขึ้นนะฮะมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นทำให้แบบว่าทุกคนสงสัยว่าเฮ้ย ใครเป็นคนร้ายกันแน่นะครับคนร้ายไม่เปิดเผยตัว คุณกิติพจน์บอกว่าเรือผี นะฮะ เรือผีนะเรือนรกศพคืนชีพพอเสร็จปุ๊บทุกคนก็ทีนี้ฮะกลายเป็นแบบว่าเจอศพเกลื่อนกระจายเนี่ยผี <laughs> มีผีมาฮะก็คือแบบว่าเจอศพกระจายไปทั่วเรือเลยครับตอนนี้กลายเป็นแบบว่าไม่รู้แล้วว่าใครเป็น ฆาตกร นะครับคือใครเป็นคนร้ายนั่นแหละนะครับเพราะว่าแต่ละคนก็เชื่อใจไม่ได้เลยสักคนนะฮะแล้วก็อยู่ดีปุ๊บอ้าวเรือล่มซะงั้นน่ะเรือคว่ำเลยฮะเรือแบบเรือพลิกคว่ำเลยฮะเรือคว่ำคือผมก็งงว่าเอ้ยมันคว่ำอย่างนั้นได้ไง นะฮะอยู่ดีเรือก็คว่ำแล้วแบบว่าน้ำกำลังท่วม นะครับทุกอย่างข้างในที่ เนื้อเรื่องนี้จะกลายเป็นกลับหัวหมดเลยเพราะว่าทุกเรือมันคว่ำเรือมันหงายไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเรือมันคว่ำแล้วกันนะฮะเรือมันคว่ำแต่อย่าลืมว่ามันเป็นเรือสำราญนะครับเรือสำราญขนาด8ชั้นแล้วมีชั้นใต้ดินอยู่3นะครับเรื่องนี้จะมี6เล่ม6เล่มจบนะครับ6เล่มจบนี่เล่มที่1นะครับ ก็จะเป็นตัวละครหญิงแบบที่ผมบอกนะครับก็คือลายเส้นของอาจารย์เนี่ย แกก็จะวาดแบบ เหมือนแบบ service นิดๆนะฮะ นี่ปกเล่ม2นะฮะก็จะเห็นได้ว่าเรือเนี่ยมันคว่ำแบบจมอย่างนี้เลยนะฮะเรือคว่ำแบบนี้เลยฮะ ปกที่3นะฮะแต่ละคนก็ต้องแบบว่าป้องกันชีวิตของตัวเอง นะครับเล่มที่4นะครับกลุ่มผู้ชายนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับคล้ายๆกับที่ สไตล์ของ อาจารย์แกวาดเนี่ยครับนี่ฮะประมาณนี้แต่ว่าเล่มปกเล่ม5ฮะ เฟฟเอ๊ะ <laughs> เฟฟเอ๊ะ นะฮะเขาก็จะมีแบบ service เล็กๆนะฮะเรือหงายเรือคว่ำประมาณนี้ฮะคุณรัตตินันบอกว่าเรือฟั่ม <laughs> เรือฟั่มนะฮะก็เนี่ยฮะ ตอนจบก็คือทุกคนออกมาจากเรือได้แหละแต่ว่า นะฮะมันเริ่มต้นอยู่ที่ว่าเนี่ยครับ เริ่มต้นมาปุ๊บนี่ฮะมีฆาตกรฮะถือขวานตามไล่ฟันนะฮะ ตามไล่ฟันผมจะไม่เล่าให้ฟังแล้วกันว่ามันเป็นเพราะอะไรถึงเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นนะฮะทุกคนอยู่โรงเรียนโรงเรียนเดียวกันฮะตัวละครหลัก นะครับตัวละครหลักอยู่โรงเรียนเดียวกันมาทัศนศึกษานะครับโดยที่ขึ้นเรือลำนี้มานะครับนี่ ห้องอาหารนะครับก็เนี่ยฮะมีคนถือมีดมาไล่ฟัน นะฮะบางคนก็ถือขวานนะครับกลายเป็นว่า ฆาตกรเนี่ยไม่ได้มีคนเดียวนะครับเนี่ยฮะ มีหลายคนนะฮะมีเด็กน้อยด้วยแต่ละคนก็ต้องแบบว่าช่วยกันนะครับผ่านไปแต่ละห้องเนี่ยฮะ เพราะว่าเรือมันฟั่มเนอะเรือมันฟั่มนะฮะทุกคนก็เลยแบบว่าต้องหนีบางทีก็ต้องแบบว่าลงน้ำนะครับก็ตามสไตล์ของอาจารย์แกนะครับนี่ฮะก็มี service เล็กๆอยู่ประจำนะฮะเรื่อยๆนะครับก็ เนื้อเรื่องประมาณว่าแบบว่าก็ต้องสืบเสาะค้นหานะครับแล้วก็หนี เอาชีวิตรอดสไตล์อาจารย์ซัมเบะเค เนี่ยครับแล้วก็เรื่องตอนจบเนี่ยก็พอจะคาดเดาได้นะครับตามสไตล์อาจารย์แกก็เป็นแบบนี้ครับเป็นแบบนี้ซะทุกเรื่องเลยนะครับ พอเล่ม4ปั๊บ นะฮะเรื่องมันก็จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับกลายเป็นมีหักหลังกันแล้วฮะแทนที่จะช่วยกันเนี่ยกลายเป็นมีหักหลังกันแล้วฮะมีการฆ่ากันเองเกิดขึ้นเพราะว่าเริ่มไม่ไว้ใจกันเองครับ เริ่มไม่ไว้ใจกันเองคือกลายเป็นแบบว่า กลายเป็นเล่นประเด็นเรื่องของจิตใจของมนุษย์แล้วฮะ เนี่ยฮะ คือทำให้ผมนึกถึงเกมเกมหนึ่งฮะเกมหนึ่งที่ผมเคยคลาสประมาณเนี้ยครับประมาณแบบว่าไปอยู่ในเรือนะครับแล้วก็ คล้ายๆแบบนี้เลยคล้ายๆแบบนี้เลยคืออยู่ดีก็โดนฆ่าโดยที่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำอาจจะเป็น ผีหรือเปล่าอาจจะเป็นแบบว่าโดนล้างสมองหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นติดเชื้ออะไรหรือเปล่านะครับโดยที่อาจารย์คนนี้เนี่ยเขาก็จะวาดแนวนี้แหละแนวติดเชื้อ
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ แชร์ คอมเมนต์ Subscribe จัดหนักมังงะ by JOOKKUI สวัสดีครับ